เบิ่งน้ำท่วม ไหลเข้าเหือนเพิ่นหมด ตกแห้งอีหลี โอ้ไหลเข้าเหือนมันลงห้องระบายน้ำบ่ทัน สวัสดีค่ะ สบายดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะฝนตกอีกแล้วค่ะทุกคน น้ำจะท่วมอีกแล้วน้ำจะท่วมเวียงจันทน์อีกแล้วค่ะตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนะคะทุกคนมาเรือนพี่สายนะคะมาเอาหลานแล้วก็อยู่นี่เนาะพอดีฝนตกแล้วก็เมื่อบ่ได้ก็เลยว่าอยู่นี่ก่อน ฝนตกแบบแห้งอีหลีแล้วก็ทางลมพร้อมเมื่อเช้านี่ก็ตกประมาณ สี่หาหกโมงเช้าน้ำท่วมหลายจุดอยู่นครหลวงเวียงจันทน์แห่งเนาะทุกคนเนาะ ดูทุกคน มาอีกแล้วค่ะว้าเบิ่ง พายุเข้า นะ อุ้ยอุ้ยอย่าไปไกลเด้ออย่าเด้อ เบิ่งฟ้าลม นะ พายุเข้าอีกแล้วทุกคนเลยเมื่อเช้านี้ฝนตกแห้งแห้งว่าน้ำท่วมหลายจุดของเวียงจันทน์เนาะ ตอนนี้อยู่เหือนอายยังเมื่อเหือนบ่ได้ เอาหลานมาลิ้นอยู่เหือนอายเนาะฝนตกแห้ง ป้า น้ำท่วมอีกแล้วมื้อนี้นะทุกคน เบิ่งแต่ฟ้าลม พายุเข้า ฝน ต้นไม้อะ เกิดว่าลมแห้ง มาตอนนี้ก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งนะคะทุกคน ฟ้าลมอีกแล้ว แล้วก็ตกอีกแล้วนะคะ โอ้ พายุมามาแบบกระทันหันมาก เบื้องต้นมะเขียบเบื้องต้นมะเขียบอยู่นี่ โอ้ฟ้าลมน่ากลัวมาก นี่ปึ๊บ เออ เฮ้น้ำเข้าเรือนแล้วหาไฟดับ ไฟดับอีกแล้ววะ ไฟดับตลอดแท้ ไฟดับอีก มื้อนี้คือไฟดับมืดมือเลยทุกคน เพราะว่า ทางการเพิ่นแจ้งเนาะทางไฟฟ้าเพิ่นแจ้งว่าวันที่วันที่สาวไฟฟ้าจะดับก็เลยว่าดับมืดมือเลยคือ จะแต่งกินข้าวกับบ่ได้เนาะ เอ้ย เข้ามาเข้ามา ยานยาน โอ้ บางต้นไม้ต้นนั้นนะคือที่ฮักนี่แหละ ลมแห้งได้แต่ว่าอยู่ในกล้องบ่ปานใดแห้งขนาดเลยทุกคนเบิ่งมันฟงเข้ามาเหือน ฝนหัวเข้ามาเหือนเลย คน เข้าอ่างป่าเต็มเลยนะ ตกแห้งอีหลีได้ทุกคนต้นไม้จนว่าพืช มามามา มาละ โอ้โหว้าวว้าวว้าว เออ ไปไปไปแล่นแล่นแล่นเข้าไปในห้องไว้ไว้เข้าไปห้อง ป้า คือแบบแห้งอีหลีมันนี่นะนักอีหลี ไป ป้า นักอีหลีเด้อมื้อนี้คันบ่เสานี่แม่น้ำท่วมแน่นอนทุกคน แม่นท่วมอีหลีแล้วมื้อนี้นะท่วมท่วมแล้วท่วมอีก อันที่เห็นเป็นมัวๆนี่บ่แม่นหยังได ฝน ขาวซั่วเลยทุกคนบ่เห็นหยังเลยขาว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 ๆอันนี้ก็คือฝนหมดเลยเนาะ อ๋อ เหือนเปียกมาเลยเหือนนะ เปียกหมด เออ น่ากลัว ดีแต่ฟ้าบ่ฮ้องมีแต่ลมซื่อๆมีมีแต่ลมก็ฝนเนาะคันฟ้าฮ้องฟ้าเลื่อมนี่เป็นตาย้าน ตอนนี้ไฟดับอยู่ทุกคน อุ้ยน่ากลัวมาก มีแต่ฟ้าบ่ฮ้องเนาะ อุ้ย ทางนั้น ข่าวซั่วมาเลย ไฟฟ้ากระดับบัดนี้บูไปซื้อของกินก็บ่ได้ <laughs> ให้เด็กน้อยกินขนมเอา เพราะว่าอยู่เฮือนน้องรถมันต้องได้ใส่อันหม้อหม้อไฟฟ้าเด้ทุกคนบ่ได้ใส่เตาแก๊สเนาะไฟฟ้าดับก็เลยว่า ไม่มีอะไรกินไม่มีอะไรแต่ง คอยเด้อคอยเด้อ ฝนตกมันบ่ได้ตกมาหลายมื้อเลยเด้ทุกคนบ่ได้ตกมาสี่ห้ามื้อแล้ว แต่ว่า เมื่อคืนนี้ประมาณสี่โมงเช้ามาหาหกโมงนี่แหละ ตกแห้งแท้แห้งว่าเหือนน้องรถจะสิปืดเพราะว่ามุงอลูซิ่งนี่มันจะดังเนาะ ตื่นมาน้ำท่วมแบบน้ำเข้าหัวน้ำเข้าเหือนเต็มเลย แล้วก็อยู่แคมทางนี่น้ำแบบไหลห้องเนาะ แล้วก็ มีน้ำท่วมหลายจุดอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ คือตอนนี้ก็ตกมาอีกละ
โทรหาสาวลี่อยู่
น้ำยังบ่แห้ง ฮะ
โทรหาสาวลี่อยู่คือจะอยู่ ไหนบ้านมันโอกบอกปะ
อยู่ลองสารตกบ่เสือ คืออัน ท่วมหลายบ่อนแห่งทุกคนน้ำหากเอ่อลง ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งคือฝนตกมาอีกแล้ว ก็คือแบบตกตกแบบจริงจังเลยนะ ตกแบบตกแค่ตกว่าตกแบบนี้คือนานเสาแล้วก็ตกแห่งแล้วก็น้ำค่อนข้างว่าจะท่วมเนาะ เหงื่ออะไรอ่ะ ข่าวตัวมาเลย ดีจะทราบมาห้องมีแต่ลมกับฝนเจอ อยู่กับหลาน เออมันจะไปดูได้ดูได้ใช่ไหม น้ำท่วมแล้วค่ะ น้ำท่วมทางทุกคน อืม น้ำไหลเต็มเลย นะ ดีแต่แถวนี้สูงเนาะ คุณแหละ มันจะไปกองอยู่เหือนอ่ะคนต่ำๆเลยทุกคน น้ำเต็มเลย ตก ตกประมาณสามสิบนาที คือยังบ่มีท่าที่ว่าจะเซาเลยเนาะ ลมแต่ลมค่อยๆได้ละ แต่ก็เบิ่งน้ำท่วม ไหลเข้าเหือนเพิ่นหมด คือเหือนเพิ่นผู้นั้นเนาะมันต่ำ ไหลเข้าเหือนเพิ่นหมด อันนี้มีแต่น้ำข้นข้างเนาะมีแต่มันก็ไหลออก มันไหลออกนี่ แต่ว่าฮันตี อยู่แถวเหือนน้องรถนี้สูงกว่าหมู่แล้วเนาะอยู่แถวนี้เนาะ น้ำท่วมค่ะ น้ำไหล อ๋อ มันไหลแต่ถึงที่ไปนะ ที่ยิ่งท่วมเลยแถวนี้ ตกบ่ฮอดสามสิบนาทีซ้ำ ตกแห้งเกินน้ำจนไหลเข้าเหือนทุกคน ละลานบ๊ายบาย ละลานอยู่ข้างในนี่ สบายดีสบายดีบ๊ายบาย ไฟกระดับทุกคน ไฟกระดับ เดี๋ยวจะพาไปดูไม่มีคันโทษ อ่าน้ำท่วมหมดเลย เบิ่ง ดูนะ ตกแห้งอีหลี โอ้ไหลเข้าเหือนเพิ่นเต็มเลย ปูน เหือนหลังนั้นแห้งเต็มเลยทุกคนเบิ่ง ห้องระบายน้ำ แต่ว่าบางบางหลังคาเหือนเพิ่นบ่เฮ็ดห้องระบายน้ำนะมันจะไหลออกทาง เหือนน้องรถอยู่บ้อนอ่าหัด แปะโกงมะพร้าวหลังรถคันสีแดงเนาะทุกคนเนาะ แบบน้ำท่วมนักอีหลีเด้ น้ำมันไหลบ่ทันนี่ ไหลไม่ทันค่ะ เบิ่งบนนี้ยังไล่บ่ทันเลยบนนี้นะ <laughs> ไล่เข้าเฮือนเจ้าบ่เออ อันนี้มันเหือนอายอยู่นี่ ดีแต่แบบมันอยู่สูงเนาะแต่ว่าแถวนั้นมันมันบ่มีห้องระบายน้ำแล้วมันก็ไหลเข้าทางได้แบบนี้ นี่ มันลงห้องระบายน้ำบ่ทัน ทางนี้ล่ะ อันนี้คือเงินเขาเจ้าบ่ได้อยู่แล้วเขาเจ้าบ่ได้อันเฮ็ดห้องระบายน้ำแล้วมันก็พูดไล่มาได้ถึงทุกคน เพราะว่าแถวนี้มันสูงเด้มันก็เลยว่าไล่ไปทางทางใต้พุ่นหมดนะคุณไล่ไปพุ่น แต่ว่าเหือนน้องเหือนบ่อนน้องรถอยู่มันจะสูงคือกันเลย สูงจะพุ่นนะมันจะไล่ไปทางพุ่นแหละ โอ้ อืม เหือนตัวนี้ไหลลงไปพุ่นไหลไปพุ่น ฝากฝากเบื้องนี้จะสูงเนาะฝากเบื้องนี้แต่ต่ำ เต็มเลยเนาะ โอ้บ่ได้ตีตกแบบนี้ทุกมือละแม่น เสาะทางนี่นี่นี่หมด พูดนะทุกคนทางตัวนั้นแห้งแบบท่วมเลยตัวนั้นนะ ตัวนั้นแห้งท่วมคักแม่เลย แต่เหือนน้องรถทันมันบ่ท่วมเนาะมันอยู่สูง กลับไปหาหลานก่อนเด้อ ทางนี้สูงทางนี้สูงแล้วมันไล่มาทางนี้เบิดเห็นบ่ทุกคน ฝนเริ่มเสาได้ละค่อยๆได้ละ เหมือนอายก็สูงเนาะ ห้องระบายน้ำหน้าบ้าน คือแรงมากค่ะทุกคนเบิ่งเด็กเบิ่งเด็กน้อยมาดิน เบิ่งเด็กน้อยมาดิน เข้าเรียนก่อน ฝนเริ่มเสาละ เริ่มคอยแล้วก็ฟ้าก็บลมแล้วเนาะ เออฟ้าก็เริ่มมองอะไร อันนี้เป็นฝนตกของวันที่เก้านะคะ ทุกคนตอนแรกประมาณสี่โมงห้าห้าโมงเนาะเมื่อเช้านี้ก็ตกไปแล้ว ตอนเช้าน้ำก็ท่วมไปแล้ว แต่ว่าอันนี้มาตกอีกเดี๋ยว อ่าถ้าฝนเสาร์ที่สิพาพี่พีเอฟซีไปเบิ่งโอเคค่ะทุกคนคลิปนี้น้องรถต้องขอตัวลาไปก่อนเลยเนาะฝนจะตกแล้วค่ะเออเครื่องเปียกแล้วทุกคน ต้องไปหาลานตอนหลานอยู่ทางในเนาะทุกคนเนาะช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเนาะเพราะว่าฝนฟ้าอากาศค่อนข้างว่าจะตกดุตลอดช่วงนี้แล้วก็อยู่ทางภาคเหนือช่วงนี้ก็ กลับมาเวียงจันทน์อีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็ถ้าติดตามนำกันเนาะทุกคนเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย